สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่อง spot หรือว่าเครื่องเชื่อมแบตเตอรี่ที่ผมใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะครับก็จะเป็นของยี่ห้อ Docreate นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปรุ่น สองร้อยห้าสิบ ระดับนะครับตัวนี้ก็ใช้งานค่อนข้างที่จะดีมากนะครับการ spot แบตเตอรี่แผ่นนิกเกิลตั้งแต่ เบอร์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลจนถึง ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลเนี่ยสบายมากนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับนัก DIY หรือจะเป็นมืออาชีพก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้เลยนะครับส่วนราคาเนี่ยย่อมเยาเลยนะครับเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นหรือว่าคุณภาพที่ให้มานะครับ ส่วนสาย spot นะครับก็จะให้มาลักษณะนี้นะครับจะมีตัวปลอกที่เป็นฟองน้ำด้วยนะครับเพื่อกันร้อนนะครับแล้วก็สายไฟเนี่ยก็จะใช้เบอร์ ยี่สิบห้า มิลนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นทองแดงแท้ด้วยนะครับทำให้กระแสเนี่ยไหลดีแน่นอนนะครับ เครื่องนี้นะครับก็จะมีสองโหมดการทำงานให้เราเลือกนะครับหนึ่งก็คือโหมด เอ ที นะครับโหมด เอ ที ก็จะเป็นโหมด auto เพียงแค่เอาปากกา spot ของเราเนี่ยไปตั้งที่ตัวแบตเตอรี่ที่เราจะ spot นะครับเครื่องก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับก็จะมี delay time ให้เราเลือกนะครับตั้งแต่หนึ่งวิจนถึงสี่วินาทีนะครับ สองก็จะเป็นโหมดแบบ manual นะครับซึ่งโหมดนี้ก็จะใช้ร่วมกับตัว footswitch ที่เขาแถมมาภายในกล่องนะครับวิธีการทำงานก็ให้กดสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับตอนที่เราจะ spot นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลอง spot ให้ดูนะครับโดยแผ่นนิกเกิลขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า ที่เขาแถมมานะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับพอถึงเบอร์ห้าเนี่ยบอกเลยนะครับว่าแผลก็กำลังสวยนะครับแล้วก็การยึดติดเนี่ยก็กำลังดีเลยนะครับพอดึงออกมาเนี่ยแผ่นนิกเกิลเป็นรูแบบนี้เลยนะครับ แต่พอถึงเบอร์สิบเนี่ยก็จะมีรอยไหม้อยู่นิดนึงนะครับแต่การยึดติดเนี่ยติดกว่าเบอร์ห้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเอาแผ่นนิกเกิลสองแผ่นนะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลนะครับ spot ให้ดูนะครับว่ามันจะยึดติดดีหรือเปล่านะครับ การ spot แผ่นนิกเกิลขนาด ศูนย์จุดสาม มิลนะครับก็ถือว่าค่อนข้างติดแน่นเลยนะครับถ้าหากเราดึงด้วยมือเนี่ยไม่ออกแน่นอนนะครับจะต้องดึงด้วยคีมแบบนี้นะครับ